แล้วตรงนี้เนื้อมันเหมือนมันบวม
ไม่สมจริง อืมอืม
เข้าใจไหมคือการไม่สมดุลนะ
อ่า
ส่วน curve ตรงนี้วึบ วึบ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  ลง วึบวึบฟังนะตอนนี้สันจมูกคุณของคุณเนี่ย มันเอียงมาตรงนี้นิดนึงจะชี้เห็นไหม
ครับ
ตาตรงนี้ไป
อ่า อ่า
เอาตรงนี้ลงตรงนี้ปรับให้นิดนึง
นี่ก็คือพลังบำบัด
อืม แล้วมันจะอยู่เลย
ที่ก็เคลื่อนกระดูก
การเคลื่อนธาตุเติมธาตุฟื้นธาตุ
ให้ความรู้สึกตอนที่อาจารย์จับอะเหมือนกระดูกมัน
มันไปแล้ว
เอียงไปตามที่มืออาจารย์บิดอะ เหมือนไม่เป็นกระดูกเหมือนมันไม่ใช่กระดูกอะ
ดูสิ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยแต่ฉันไล่จมูกไม่ตอนที่ฉันไล่จมูกมาก็ไม่ได้โด่งอย่างนี้นะ อาจารย์บล็อกจมูกให้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้จมูกเบี้ยว
ถ้าเจอเชื่ออย่างนั้นก็ไม่รู้นะเป็นยังไงจริงๆมันต้องอธิษฐานเข้าใจนะ
เมื่อกี้จมูกเบี้ยวตอนนี้คมขึ้น
ใครๆก็เรียนได้ เรียนง่ายปฏิบัติตามได้เห็นผลเปลี่ยนแปลงทันทีในการเรียนครั้งแรก เปิดจักระทั้ง7ได้รวดเร็วโดยพลังชั้นสูงที่ท่านอาจารย์ดร.วรรณวิไล กันเพ็ชร์เชื่อมให้